ขอเจริญพร ตอนนี้ก็จะพูดต่อ ในเรื่องที่ค้างไว้ ซึ่งพูดเป็นหัวข้อไว้แล้ว คือหัวข้อที่3ได้แก่เรื่องวิธีสมาทาน ได้แก่พิธีกรรม ในตอนที่จะเริ่มลงมือปฏิบัติ ในตอนก่อนนี้อาตมาก็ให้หัวข้อไว้ นี่ก็คิดว่ามีเรื่องที่ควรอธิบาย ลงในรายละเอียดบ้างบางอย่าง หัวข้อทั้ง5นั้นก็ขอทบทวนนิดหนึ่งก็มี1การบูชาพระรัตนตรัย2สมาทานศีล3ถวายตัวแด่พระพุทธเจ้าและแด่พระอาจารย์4ขอกรรมฐาน แล้วก็5ส่วนเสริมอื่นๆซึ่งได้บอกไว้แล้วว่าส่วนเสริมนี้ก็ บางสำนักก็มีบางสำนักก็ไม่มีแล้วก็มีมากน้อยต่างๆกัน นี่เราก็เริ่มตั้งแต่ข้อที่1การบูชาพระรัตนตรัย อันนี้เป็นหลักธรรมดาว่าเราจะเริ่มทำอะไรสำหรับชาวพุทธ มักจะมีเป็นพิธีโดยที่ว่าเริ่มในการบูชาพระรัตนตรัย ก็ มีการไปจุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วก็มีการกล่าวคำบูชานั้น นิยมว่าเป็นภาษาบาลี หรืออาจจะว่าคำแปลภาษาไทยด้วย อย่างน้อยก็จะมีคำทำนองว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ก็ว่าไปตามลำดับสวากขาโตสุปฏิปันโน อันนี้ก็อย่างง่ายๆสั้นๆทีนี้บางสำนักก็จะ มีคำสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยคำบูชาในยาว ก็จะให้ผู้เข้าปฏิบัตินี้สวด เพราะว่า ได้กล่าวแล้วว่าเรื่องของพิธีกรรมนี้ก็มุ่งเตรียมจิตใจเตรียมบรรยากาศ นั้นผู้ที่เข้าปฏิบัตินี้ได้มาบูชาพระรัตนตรัยก็โน้มจิตไปสู่คุณพระรัตนตรัย ทำให้เกิดศรัทธาทำให้ใจโน้มมาหาความสงบ ตัดใจออกห่างจากสิ่งกังวลรบกวนทั้งหลายได้ นั้นบางทีท่านก็เลยนิยมว่าให้สวดบูชากันยาวๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละสำนัก สวดบาลีแล้วบางทีก็สวดไทยต่อไปอีกบางสำนักก็ ไม่อยากให้มายุ่งกับคำบาลีก็ไปใช้คำแปลภาษาไทยสวดเป็นภาษาไทยก็มี และบางทีถ้าโอกาสอำนวยท่านก็เลยว่าให้ทำวัดสวดมนต์ซะด้วย หรือว่าเป็นเรื่องพ่วงไปกับการทำวัดสวดมนต์แล้วต่อจากทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วจึงจะไปทำพิธีอื่นอันนี้ถ้ามีเวลามากๆท่านก็ เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ท่านก็ให้ทำอย่างนั้นเพราะนั้นก็เรื่องบูชาพระรัตนตรัยนี้ก็ เป็นเรื่องที่ว่ายืดหยุ่น ยาวบ้างสั้นบ้างตามแต่พระอาจารย์ท่านจะเห็นสมควร ท่านจะให้ทำยังไงเราก็ปฏิบัติไปตาม แต่นี้ได้กล่าวแล้วว่าเรื่องการบูชาพระรัตนตรัยสาระสำคัญนี่ก็ มุ่งให้เราได้เจริญศรัทธาทำใจให้โน้มไปในความสงบซึ่งการที่เราจะ ได้ผลในเรื่องศรัทธาก็ดีโน้มใจไปในความสงบก็ดีเนี่ยก็อยู่ที่ความซาบซึ้งในคุณพระรัตนตรัย ยิ่งถ้าผู้ใดมีความซาบซึ้งในคุณพระรัตนตรัยมาก ก็ยิ่งทำให้เกิดความศรัทธา เกิดความเข้มแข็งของจิตใจในการปฏิบัติมากขึ้น ในที่นี้อาตมาก็เห็นว่าสมควรจะกล่าวถึงความหมายของพระรัตนตรัยไว้ พอเป็นฐานสำหรับให้จิต ได้ตั้งในทางที่ถูกต้อง คือได้รู้ซาบซึ้งในคุณพระรัตนตรัย แล้วก็เป็นการซาบซึ้งด้วยปัญญา พระรัตนตรัยนั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าแปลว่าแก้วสามดวงหรือแก้วสามประการหรือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง สำหรับชาวพุทธแล้วก็ถือว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับชีวิตเป็นคุณค่าที่แท้จริงกับชีวิตไม่ใช่คุณค่า เพียงผิวเผินเปลือกๆหรือเป็นคุณค่า ชนิดที่เรียกว่า พอให้เราอยู่กันอย่าง หาความสุขสะดวกสบายในทางโลกที่เป็นภายนอกทางร่างกายเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่ว่า มันมีคุณค่าที่จะนำไปสู่ สาระที่แท้จริงแก่นสารของชีวิตทำให้ชีวิตเข้าถึงสัจธรรมได้มีความสุขที่แท้จริงได้ ก็เป็นที่พึ่งของเราไปด้วยในเมื่อเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างนี้ อันนี้ที่ท่านมีคุณค่ามากแล้วก็เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราเนี่ย ก็ด้วยเป็นสิ่งที่มีความหมายสำคัญ ข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้านี่มีความสำคัญมีความหมายอย่างไร พระพุทธเจ้านี่ก็ ท่านบอกว่าก็ที่จริงก็เป็นมนุษย์นี่แหละ แต่ว่าเป็นมนุษย์ที่ได้ ฝึกฝนพัฒนาตนเอง มีการบำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มที่ ทำให้กลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ เป็นผู้ที่ มีพระคุณ ทั้ง ปัญญาคุณที่รู้เข้าใจถึงสัจธรรมรู้ความจริงของธรรมชาติของกฎธรรมชาติ รู้ความจริงของโลกและชีวิต แล้วก็ทำให้เกิดพระคุณประการที่สองก็คือว่า มีความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงได้ มีพระหฤทัยนี้ผ่องใสเบิกบาน เป็นพระวิสุทธิคุณ แล้วก็ประการที่สามก็ เมื่อพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสแล้ว พระองค์ก็ไม่มีเรื่องห่วงกังวลพระองค์เองพระองค์ก็มองเห็นทุกข์ของสรรพสัตว์ ก็เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณา สงสารคิดช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ก็ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยยาก เสด็จจาริกไปสั่งสอนธรรมะแนะนำทางที่จะปฏิบัติให้พ้นจากความทุกข์ ที่จะให้คนอยู่กันด้วยความสุข สุขทั้งทางสังคมแล้วก็สุขทั้งในจิตใจของแต่ละบุคคล อันนี้ก็เลยมีพระคุณที่เราถือเป็นหลักสามประการว่าพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณแล้วก็พระมหากรุณาคุณ นี้สาระสำคัญก็คือการที่พระองค์เนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วก็ได้พัฒนาฝึกฝน พระองค์จนกระทั่งได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐสุด จนกระทั่งว่าแม้แต่เทพพรหมทั้งหลายก็เคารพบูชา นี้การที่เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐได้อย่างนี้นั้นพระองค์ก็ตรัสว่าไม่ใช่เฉพาะพระองค์เท่านั้นแม้แต่คนอื่นทุกคนเนี่ยเราทั้งหลายนี่ก็ สามารถจะฝึกตนให้ประเสริฐอย่างนั้นได้ให้บรรลุสัจธรรมมีปัญญาเจริญพัฒนา สูงสุดแล้วก็มีความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ได้แล้วก็ มีความกรุณา มีจิตใจเกื้อกูลต่อเพื่อนมนุษย์บำเพ็ญประโยชน์แก่สรรพสัตว์ได้เช่นเดียวกับพระองค์ แต่นี้ว่าเป็นเรื่องของเราที่จะต้องพัฒนาตัวเองก็หมายความเราทุกคนมีศักยภาพ อยู่ในตัวที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ประเสริฐสุดได้ความประเสริฐของมนุษย์ก็อยู่ที่การฝึกตน การที่เรามาเข้ากรรมฐานนี้ก็เป็นการฝึกฝนพัฒนาตนเอง ในแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ทีนี้การระลึกถึงพระพุทธเจ้านี้ก็เป็นการเตือนเราให้ระลึกถึง ศักยภาพในตัวของเราที่มีอยู่ที่จะสามารถพัฒนาตนเองให้สูงสุดได้การระลึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องนี้จะทำให้เกิด ความ มีจิตสำนึก ใน ศักยภาพของตนเอง แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องฝึกฝนพัฒนาตนเอง แล้วก็ให้ มีความมั่นใจมีกำลังใจด้วยว่ามีตัวอย่างท่านที่ได้ ประสบความสำเร็จพัฒนาตนสูงสุดแล้วก็คือพระพุทธเจ้าของเราพระพุทธเจ้าก็เป็นแบบอย่างให้เรา เราระลึกถึงเราก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเอง ก็คือในการเจริญภาวนาครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าให้เป็นเครื่องส่งเสริมกำลังใจตัวเราเองว่าเราจะปฏิบัติให้เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ให้ได้อย่างที่พระองค์ได้ทรงบรรลุ อันนี้ประการที่สองก็พระธรรม พระธรรมก็หมายถึงความจริง ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ เป็น หลักธรรมดาที่มีอยู่ ซึ่ง เป็นความเป็นไปตามเหตุปัจจัยและเป็นความจริงที่ว่าเราจะฝึกฝนพัฒนาตนเอง เราก็จะต้องปฏิบัติตามหลักการอันนี้ตามกฎธรรมชาติอันนี้ ดังนั้น การที่เราจะฝึกฝนพัฒนาตนเองพัฒนาศักยภาพของเราเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามธรรมะนั่นเองเพราะนั้นเราจะต้องรู้เข้าใจถึงธรรมะตัวความจริงหรือกฎธรรมชาตินี้และปฏิบัติให้ถูกต้องตามนั้น แล้วก็จะเกิดผลแก่เราเองซึ่งผลนี้ก็คือธรรมะเช่นเดียวกัน ก็คือ ความบริสุทธิ์หลุดพ้นเป็นอิสระจากกิเลสและความทุกข์ทั้งหลาย อันนี้ก็เป็น ทั้ง ตัว เหตุปัจจัยในการปฏิบัติและเป็นผลในการปฏิบัติซึ่งเราจะต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ก็เป็นอันว่าการที่จะปฏิบัติดำเนินตามพระพุทธเจ้านั้นก็โดยมาปฏิบัติที่ธรรมะนี้ เพราะนั้นเราจะต้องยึดถือธรรมะนี้เป็นหลักนำเป็นที่พึ่งในการดำเนินชีวิตและในการที่มาเจริญภาวนาหรือในการปฏิบัติกิจเฉพาะแต่ละอย่างละอย่างให้ถูกต้อง อย่างน้อยก็ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์แห่งความเป็นเหตุเป็นผลหรือกฎเกณฑ์แห่งเหตุปัจจัย เพราะนั้นก็เรื่องความจริงของธรรมะความเป็นเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะเป็นหลักนำชีวิตของเราและในการปฏิบัติกิจกรรมทุกอย่าง แล้วก็จะเป็นเครื่องนำเราไปสู่ผลที่มุ่งหมายในการพัฒนามนุษย์ให้บรรลุ ความสำเร็จถึงจุดหมายสูงสุดเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ และประการที่สาม พระสงฆ์ สงฆ์นี้ก็คือชุมชนของท่านผู้ที่ได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่ในระดับต่างๆจนกระทั่งถึงสูงสุด ถ้าผู้ใดที่ได้มาใช้ธรรมะ นำเอาธรรมะมาปฏิบัติหรือปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของธรรมะพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ บุคคลนั้นก็จะเข้าอยู่ในหมู่ชนนี้ที่เรียกว่าสงฆ์ นั้นสงฆ์นี้ก็เป็นประจักษ์พยานเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการที่ได้ เอาธรรมะนี้มาใช้ปฏิบัติให้เกิดผลในชีวิตจริงซึ่งสร้างชุมชนที่ประเสริฐขึ้นมา และชุมชนที่ประเสริฐ ปฏิบัติได้ผลตามหลักธรรมะนี้ก็จะเป็นที่ดำรงรักษาธรรมะไว้ให้แก่สังคมมนุษย์โดยส่วนรวมด้วย ฉะนั้นเราก็มีความเชื่อในสังคมหรือชุมชนที่ประเสริฐที่เรียกว่าสงฆ์นี้ ซึ่ง เมื่อเราเชื่อแล้วเราก็เห็นว่าเราก็จะสามารถปฏิบัติได้สำเร็จเช่นเดียวกันแล้วก็เราก็มีหน้าที่ช่วยกันสร้างสังฆะอย่างนี้ด้วย ก็เป็นการที่ช่วยกันดำรงรักษาธรรมและก็สืบต่อถ่ายทอดธรรมะต่อๆกันไป อันนี้ถ้าเราเชื่อในหลักสามประการ คือพระรัตนตรัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็จะเป็นเครื่องนำจิตของเราเนี่ยให้เข้าสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะการ ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าการที่จะมา ร่วมอยู่ในหมู่สงฆ์แล้วก็เรื่องของธรรมะเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติเกี่ยวกับการเจริญภาวนาโดยเฉพาะการปฏิบัติของเราในที่เรียกว่าการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นการฝึกฝนพัฒนาในระดับที่ถือว่า จริงจังแล้วก็จะถือว่าสูงแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีกำลังใจและก็มีความรู้สึก ปิติอิ่มใจมีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติ อันนี้ ความมุ่งหมายอย่างหนึ่งของการบูชาพระรัตนตรัยก็ต้องการให้เกิดศรัทธาความมั่นใจในความซาบซึ้ง ในความหมายที่เป็นคุณความดีของพระรัตนตรัยอย่างที่ท่านเรียกว่า คุณของพระรัตนตรัยก็ขอให้เข้าใจคุณของพระรัตนตรัยก็ปลุกศรัทธาความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้น แล้วก็ให้จิตโน้มไป ในการที่จะปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสำเร็จตามแนวทางที่เป็นจุดหมายซึ่งพระรัตนตรัยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและนำไปสู่จุดหมายนั้น อาตมาก็จะขอพูดเรื่องพระรัตนตรัยเพียงเท่านี้ก่อน